อาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปสรุปด้านหน้าตัวรถกับตัว เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี คันนี้กันค่ะ ไปรับชมด้วยกันค่ะ ฟึบ นี่ ขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายด้วย ไปกันค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมารับชมขุมพลังที่มาขับเคลื่อนกับตัวรถคันนี้ด้วย นี่เราเปิดขึ้นมาได้เลยค่ะ เราจะเห็นทางฝั่งของตัวห้องเครื่อง นี่จะบอกว่าในตัวรถ อี วี เนี่ย เวลาการเข้า service การถ่ายเปลี่ยน ฝั่งของด้านนี้ค่ะ เติมของเหลวต่างๆค่ะ ก็สามารถดูได้ง่ายและก็สะดวกด้วย นี่ค่ะ ขุมพลังค่ะ ขับเคลื่อนที่ให้มาค่ะ ในตัว เอ็ม จี เอส ไฟว์ วี Long Range ค่ะ คันนี้จะเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี ด้วยมอเตอร์ Permanent Magnet Synchronous Motor ค่ะ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ หรือ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่ะ เอ็น เอ็ม ซี ความจุ หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวค่ะ ผ่านการทดสอบตามมาตรฐาน ไอ พี หกแปด ค่ะ รองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี สูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ พร้อมฟังก์ชัน วี ทู แอล ค่ะ จ่ายกำลังไฟได้ถึงสูงสุด หก กิโลวัตต์ค่ะ สามารถนำไฟออกมาใช้นอกตัวรถได้ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน หกจุดหนึ่ง วินาทีค่ะ ระยะทางต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งค่ะ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ค่ะ อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ นี่ก็จะเป็นตัว เอ็ม จี นี่ เอส ไฟว์ อี วี ค่ะ ปิดได้ง่ายสะดวกสบายค่ะ แล้วก็ใครค่ะที่สนใจอยากจะเข้ามา test drive อยากจะเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อด้านหลังด้านนี้ได้เลยค่ะ กับ เอ็ม จี แอน บางบอนค่ะ ตรงนี้ก็ติดกับตัวไฟแดงบางบอน ห้า ติดกับไฟแดงบางบอนห้า ตรงข้ามกับปั๊มคาเทคนั่นเอง ก็มาได้ง่ายแล้วก็สะดวกในเส้นถนนบางบอนด้วยค่ะ คันนี้ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับตัว เอ็ม จี ค่ะ เอส ไฟว์ อี วี Long Range คันนี้ค่ะ อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สรุปจากที่อาจิสัมผัสมาเลย สิ่งที่ชอบเลยคือซันรูฟค่ะ เพราะว่าตั้งแต่อาจิใช้รถที่มีซันรูฟมา ไม่ว่าจะเป็นสันดาปหรือว่าจะเป็นรถ อี วี ค่ะ คันนี้ถือว่าซันรูฟค่ะ ขึ้นไปแล้วกว้างมาก แล้วให้มาขนาดที่ สาม คน เบียดกันได้ค่ะ สามารถขึ้นไปได้เลย รับอากาศหรือว่าจะใช้การใช้งานต่างๆ ที่เราต้องการใช้งานกับตัวซันรูฟถือว่าโอเคเลยสำหรับ เอ็ม จี คันนี้ค่ะ สิ่งที่ชอบเลยคือนั่นเลยค่ะซันรูฟค่ะ ใครที่สนใจค่ะ